เอ้ย สิตรวจหม่องใดละบาดที่เนี่ยรางวัล <laughs> อันนี้รางวัลว่างเปล่า เป้ย ถูกรางวัลเลย ตาย ตาย ตาย
มันบ่ติด มันลืม มันเล่าก็บ่ฮู้คือ
<laughs> ซื้อมาก็บ่ได้เบิ่ง เอาตั้งแต่เบิ่งแต่หน้าปก หยิบมาเลย
เนี่ยเพิ่นพับเป็นปึกเป็นปึกไว้ก็ดึงเอาเลย
โอ้ มันราคาเท่าไหร่เนี่ย 5 บาทมันตัวนี้
5 บาท
บาท
แต่ว่าก็บ่เคยเห็นอันแดงๆ นั่นเขียนเองเด้
รางวัลว่างเปล่า
นี่ถึงว่าเขาสิพับมันก็ยังเห็นอยู่ได้ตัวนี้ เห็นไหม นี่ ตัวนี้เห็นไหม
เขาพับไว้ เขาพับไว้จังใดล่ะตอนไปซื้อนี่
พับตามอันนั้นนั่นแหละ
เขาพับจังซี่บ่
5 บาทก็ฮู้จักอยากกินเนาะ
เขาพับไว้จังซี่บ่ อ๋อ เอายางฮัดไว้ ไอ้ก็หยิบเอา หยิบเอาเลย
ดึงมาเลย
บัดมาเปิดเบิ่ง โอ้โห อาญะ โอ้ย ว่างเปล่า แปลกเนาะ โอ้ย จังซี่ก็มาเฮ็ดตั๋วกันเด้อนี่
แต่ว่ามันมีได้จังไดก็แปลกคือกัน อันนี้จัดว่าแปลกเด้
เนาะ เขาพิมพ์บ่ติด
เออ นั่นแหละจัดว่า
แสดงว่าอันตัวเลขหั่นมันเป็นกระดาษมาซ้อนกันเด้นี่ มันเลยบ่ติดนะ เวลาเขาพิมพ์นะ บัดนี้เขา อันนี้เขาก็เฮ็ดไว้แล้ว อันนี้นะ อันพวกหน้าปก พวกอันนี้นะ แต่ว่าตัวเลขนี่เขาบ่ทันได้ลงเนี่ย แต่เวลาเลขออกนี่
โอ้ แสดงว่าเขามาลงทีหลัง
เขาจะเอากระดาษนี่มาใส่ทีหลัง แล้วก็พิมพ์ตัวเลขใส่เลยจังซี่นะ บัดนี้มันอาจจะเป็นแบบว่ากระดาษมันมาซ้อนกัน
มันบ่มีตัวเลขก็เขียนตัวเลขไว้เลย
<laughs> อันนี้เขียนเอา
เขียนเอา
ถืกทุกรางวัลนี่เนาะ <laughs> แปลกแต่จริง
เขียนไว้เลย แปลกดีนะ